มีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่า อ่ามันจริงเหรอครับอาจารย์ ที่เอาน้ำมันเบนซินไปล้างแผ่นคลัตช์แล้วทำให้อ่าคลัตช์มันลื่นนะอ่าเพราะว่า เอฟ ซี ไปดูคลิปมาจากที่ไหนไม่รู้นะอ่า เอฟ ซี ไปดูมานะไม่รู้ว่าไปดูมาจากที่ไหนแล้วก็เขาบอกมาว่าเอาเบนซินล้างแผ่นคลัตช์แล้วจะทำให้คลัตช์มันลื่นนะทีนี้เราก็จะตอบแบบนี้นะเราก็ล้างมาตั้งแต่ตอนเราเป็นช่างใหม่ๆครูบาอาจารย์ก็พาล้างมา รวมไปจนถึงเอาเบนซินกรอกเข้าไปในเครื่องสตาร์ทเครื่องแล้วก็ปล่อยออกอ่ะมันก็ไม่ลื่นนะมันก็ไม่ได้ลื่นทีนี้ ให้คุณไปคิดดูอย่างหนึ่งนะว่าเวลาที่น้ำมันถูกจ่ายเข้าไปที่หัวลูกสูบเนี่ยนะการเผาไหม้ไม่หมด น้ำมันนะจะถูกกวาดลงมาที่ท้องอ่างรวมไปจนถึงในจังหวะที่ท่านดับเครื่องดับในช่วงที่ดับเครื่องรถมันไม่รถมันฉีดน้ำมันออกมาแล้วหรือว่าจ่ายน้ำมันออกมาแล้ว น้ำมันตรงนั้นยังไม่ได้เผาไหม้มันจะไปไหนมันก็ถูก กวาดไหลลงมาที่ท้องอ่างดังนั้นภายในห้องเครื่องของเราน้ำมันเครื่องของเรามันผสมกันกับน้ำมันเบนซินอยู่แล้ว ถูกไหม ในเมื่อในเครื่องมีเบนซินอยู่แล้วผ้าคลัตช์มันอยู่ในเครื่องอยู่แล้วของรถเกียร์ธรรมดาเนี่ย มันยังไม่ลื่นมันยังขับได้ นั่นท่านก็คิดเอานะว่าเอาเบนซินไปล้างแล้วมันจะลื่นจริงไหมนะอันนี้ฝากไว้ให้คิดสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาที่แน่ๆยังไงยังไงเบนซินที่ถูกจ่ายออกมาเผาไหม้ไม่หมดหรือว่าจ่ายออกมาตอนที่คุณดับเครื่องเนี่ย มันไม่ได้เผาไหม้มันก็ไหลลงไปที่ท้องอ่างดังนั้นในท้องอ่างมีเบนซินอยู่แล้วทุกคันผ้าคลัตช์แช่น้ำมันเครื่องผสมกับเบนซินอยู่แล้วทุกคันมันยังขับได้อ่ะพิจารณาเอาตามความเหมาะสมความคิดใครความคิดมันแนวทางใครแนวทางมันแต่ที่แน่ๆทุกช่างเคยเอาเบนซินล้างแล้วประกอบมันก็ฉี่ได้ตามปกติยกเว้นเอาน้ำมันออโต้ไปใส่อันนั้นลื่นแน่ๆลื่นของแท้กับรถคันที่ อ่าน้ำมันเครื่องเคยแห้งแล้วผ้าคลัตช์มันเป็นเงาเงามันๆแบบเนี้ย นะถ้าประกอบเข้าไปยังไงมันก็ลื่นต่อให้แผ่นคลัตช์หนามันก็ลื่นเพราะว่าคลัตช์มันเงานะคลัตช์มันเงาหรือว่าคลัตช์มันไหม้แล้วคุณประกอบเข้าไปยังไงมันก็ลื่นอยู่ดีนะดังนั้นเบนซินไม่เกี่ยวแล้วนะเอาละคลิปนี้จบเท่านี้